ฟอล่า ฟอล่า ฟอล่าลูกแม่ หนูจริงๆใช่ไหม หนูรู้ไหมว่าแม่คิดถึงหนูมากเลยอ่ะนี่หนูกลับมาหาแม่แล้วเหรอ
หนูก็คิดถึงแม่เหมือนกันค่ะ
ไม่ไม่ นี่เธอทำอะไรอ่ะ นี่ไม่ใช่ฟอร่าลูกเราจริงๆสักหน่อยอ่ะนี่เป็นแค่รูปวาด
พี่เสือ พี่ดูสิว่าลูกกลับมาหาเราแล้วอ่ะพี่เห็นลูกไหมฟอล่าอยู่ตรงนี้ไง นี่แม่ซื้อชุดใหม่มาให้สวยไหมลูก
โห สวยมากเลยค่ะแม่
งั้นเดี๋ยวเราลองใส่เลยดีไหม
ดีค่ะ
มาเดี๋ยวแม่ใส่ให้ ลูกของแม่ต้องสวยที่สุดมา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  ลูกแม่ต้องสวยที่สุด
สวยไหมคะ
สวยที่สุดเลยลูกแม่นี่ตาถึงจริงๆแล้วก็ยังมีอีกสองตัวนะอันนี้เป็นแบบว่าแยกชิ้น เอาไว้เราใส่ไปเที่ยวด้วยกันเนาะ
ค่ะ
อืม สงสัยไม่มายจะชอบรูปนี้ของฟอร่ามากๆเลยอะ ตั้งแต่ที่ฟอร่าเสียไปแล้วก็ไม่เคยเห็นไมไมยิ้มแบบนี้อีกเลยอะ
ฉันเข้าใจนะเสือ แต่เนี่ยมันก็แค่รูปวาดที่ไมไมเข้าใจว่าเป็นฟอร่าจริงๆอะไมไมกำลังมโนไปเองนะ
ไม่เป็นไรหรอก ปล่อยให้ไมไมเขามีความสุขแบบนี้ไปสักพักก่อน เดี๋ยวสักวันนะเขาก็คงเข้าใจและรู้ตัวเองแหละ เพราะฟอร่าไม่ได้อยู่กับเราแล้ว
เออ แต่แกก็อย่าปล่อยไว้นานล่ะ ฉันกลัวว่าไมไมจะเป็นหนักกว่านี้
อืม
ฟอล่าตุ๊กตาที่หนูอยากได้มาส่งแล้วนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิลูกเดี๋ยวแม่แกะให้ดูนะ ชอบไหม
ชอบค่ะ น่ารักจังเลย
น่ารักเนาะ
นี่ก็เกือบสองเดือนแล้วนะที่ไมไมยังคุยกับรูปนี้อยู่อะ ไม่มีท่าทีที่จะเลิกคุยเลยด้วย จะทำยังไงดีให้ไมไมเลิกคุยกับรูปนี้
นะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้ตรงหัวนอนด้วยเนาะ ได้ได้
ไม่ไม่ เราออกไปกินข้าวกันไหม
เอาสิพี่เราก็ให้ฟอร่าไปด้วยเนาะ ไปฟอร่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวข้างนอกกันเนาะ
เอ่อพี่ว่าให้ลูกอ่ะ อยู่บ้านดีกว่า เราไปกินกันแค่สองคนเนาะ
ได้ยังไงอะพี่พี่จะทิ้งให้ลูกอยู่บ้านคนเดียวเหรอ
ไม่ไม่ นี่มันรูปภาพนะมันไม่ใช่ลูกเราจริงๆจะแบกให้มันลำบากทำไมอ่ะ
นี่ นี่พูดอะไรของพี่เนี่ยนี่ลูกเรานะลูกเรายืนอยู่ตรงนี้นะพี่ลูกเราก็จะกลับมาหาเราพี่พูดแบบนี้ได้ยังไงอะถ้าพี่อยากจะไปกินพี่ไปคนเดียวเลยฉันจะอยู่กับลูก
ไม่ไม่ลูกเราตายไปแล้ว
อย่ามาพูดแบบนี้นะ ลูกยืนอยู่ตรงนี้พี่เป็นบ้าหรือไงอะ
พี่ไม่ได้เป็นบ้า ไม่ไม่นั่นแหละจะเป็นบ้าแล้วเนี่ย
ขอโทษนะที่เสียงดัง เดี๋ยวเรากินข้าวอยู่บ้านกันสองคนก็ได้เนาะ วันนี้หนูอยากกินอะไรอยากได้อะไรหยิบทั้งหมดเลยนะลูก
จริงเหรอคะ
เดี๋ยวแม่จัดการเอง
เย้
วันนี้พี่ต้องเอารูปนั้นไปทิ้งให้ได้ ก่อนที่ไม่มาจะเป็นบ้าไปกว่านี้
ฟอร่า ฟอร่า ฟอร่าลูกแม่ รถเข็นฟอร่า ฟอร่าลูกฟอร่า ฟอร่าไปไหนลูก คุณคะคุณคุณเห็นลูกฉันไหมคะ เด็กผู้หญิงผิวขาวๆถักเปียสองข้างใส่เสื้อสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ
พี่ขอโทษนะไม่ไม้ แต่พี่ทนเห็นไม่ไม้เป็นแบบนี้ไม่ไหวแล้วอ่ะ พี่ต้องทำลายรูปนี้อ่ะ พี่ขอโทษนะ
ไม่ไม่แกใจเย็นก่อนนะเว้ย อันนั้นมันก็แค่รูปวาดอะมันไม่ใช่ฟอล่าจริงๆซะหน่อย
ไม่แก แกไม่เข้าใจอ่ะ ลูกฉันอะอยู่ในรถเข็นจริงๆนะเว้ย ลูกฉันอยู่ที่นั่น พี่เสือ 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 ลูกหายอ่ะ พี่ไปตามหาลูกหน่อยได้ไหม นะ ไปตามหาลูกกันนะพี่นะ พี่อย่างเงียบดี ไปตามหาลูกเร็ว ลูกหายนะพี่นะ
ลูกเราตายไปแล้วไหมไหม พี่บอกแล้วไงฟอร่าตายไปตั้งสามเดือนแล้ว ยอมรับความจริงสักทีสิไม่ไหม
ไม่อ่ะ พี่ไม่เข้าใจอ่ะ ลูกกลับมาหาเราแล้ว ลูกอยู่กับเรา ลูกไม่ได้ไปไหนเลย ถ้าพี่ไม่ไป เดี๋ยวไม่ไปเอง
พี่เผาไปแล้วพี่เผาไปแล้วไหม
พี่ทำทำไมอ่ะ พี่ทำทำไมนะลูกเรานะ
ฟอร่าไม่อยู่แล้ว พี่อยากให้แม่มายยอมรับความจริงอะ รูปนั้นน่ะ มันไม่ใช่ลูกเรา มันแทนลูกเราไม่ได้นะ เราจะอยู่กับอย่างนั้นไม่ได้ ไม่ไหม
ฉันแค่อยากให้ลูกกลับมา ไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงโดยที่ไม่มีลูกอะ
พี่รู้ พี่รู้สึกเหมือนกัน แต่เราต้องไปต่อฟอร่ายังมีชีวิตอยู่ในจิตใจของเราในความทรงจำของเรา เรายึดติดกับรูปภาพนั้นไม่ได้นะแม่ไม้ การยึดติดกับรูปภาพพวกนั้นมันทำให้พวกเราเจ็บปวด พวกเรา ต้องเข้มแข็งให้มากพอ เพื่อที่จะผ่านไปได้ เป็นไร
ฟอล่า แม่รักหนูนะ แม่ขอโทษนะลูกที่แม่ไม่ยอมปล่อยหนูไป แต่ว่าตอนนี้แม่พร้อมแล้วนะ แม่พร้อมที่จะบอกลาหนูแล้วนะ
หนูดีใจนะคะ ที่แม่ยอมรับความจริงได้ หนูหวังว่าพ่อกับแม่จะยังเก็บความรักความทรงจำของหนูไว้ในใจตลอดนะคะ